This is the Brain Tenders Podcast, a slow sip of thought and empathy.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Brain Tender บาร์แห่งปัญญาที่จะรินเรื่องราวและแก่นคิดดีๆ ให้คุณได้จิบในคืนนี้ครับ คุณรู้ไหมครับว่า เวลาที่เรานั่งดูหนังใน Netflix แล้วรู้สึกสบายใจกับการที่ เอ ไอ จัดหมวดหมู่ให้เราทุกอย่าง โดยที่เราไม่ต้องเลือกเอง หรือตอนที่สั่งให้ ChatGPT เขียนงานให้เรา แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างแสนง่ายดาย จริงๆ แล้วเบื้องหลังความสบายเหล่านั้น มีคนที่ถูกจ้างด้วยค่าจ้างที่ต่ำลิบลิ่ว และทำงานในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ต้องแยกแยะข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัว ต้องกรองภาพความรุนแรงที่ไม่มีใครอยากเห็น เพื่อให้ เอ ไอ ของเราฉลาดขึ้น และเพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น พวกเขาคือทาสยุคดิจิทัล ไม่มีชื่อ ไม่มีใบหน้า ไม่มีเสียงให้โลกได้ยิน วันนี้ The Brain Tender จะพาคุณไปเปิดมิติใหม่ของการเป็นทาส ผ่านภาพยนตร์ในอดีตและความจริงในยุคปัจจุบัน เพราะบางที การทำความเข้าใจชนชั้น และระบบโครงสร้างทางสังคมสมัยใหม่ อาจเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้เราไม่หลงลืมตัวตน ในโลกที่ เอ ไอ กำลังเปลี่ยนทุกอย่างไป ใครเคยดูหนังเรื่อง Snowpiercer ของผู้กำกับบงจุนโฮบ้างครับ คงจะจำกันได้นะครับว่า หนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนที่พยายามเอาตัวรอด จากภัยพิบัติทางธรรมชาติเท่านั้น แต่มันเป็นการนำเสนอระบบชนชั้น ในแบบที่ครีเอทีฟสุดๆ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงที่โลกทั้งใบ อยู่ในสภาวะที่กลายเป็นยุคน้ำแข็ง และมนุษย์ที่รอดชีวิต ต้องมาอยู่ในรถไฟขบวนเดียวกัน ที่วิ่งรอบโลกไม่หยุด สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจคือ การแบ่งชนชั้นในรถไฟ คนจนต้องอยู่ด้านท้าย กินโปรตีนบาร์ที่ทำมาจากแมลงบด มีแสงสว่างเพียงพอแค่จะมองเห็นใบหน้าของกันและกัน และต้องทำงานหนัก เพื่อระบบทั้งหมด ส่วนคนรวย อยู่ด้านหน้า มีอาหารรสเลิศ ห้องขนาดใหญ่ โรงเรียน สปา และทุกสิ่งที่สวยงาม บงจุนโฮ ผู้กำกับเจ้าของรางวัลออสการ์จากหนังเรื่องพาราไซต์ มีสไตล์การทำหนังที่ชอบเจาะลึก เรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคม ผสมผสานกับตลกร้าย ที่เรามักคาดไม่ถึง ในหนังเรื่อง Snowpiercer เขาใช้รถไฟ เป็นเครื่องเปรียบเทียบทางสังคม เหมือนกับการที่เราอยู่ดีๆ ก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ที่คนอื่นกำหนดให้ คุณเกิดมาอยู่ในขบวนไหน ก็ต้องอยู่ขบวนนั้น และไม่มีสิทธิ์เลือก แก่นที่ได้จากหนังเรื่องนี้คือ ระบบที่ดูเหมือนจะยุติธรรม เพราะทำให้ทุกคนอยู่รอด จริงๆแล้วมันคือการใช้ความกลัวตายมาควบคุมคน ให้ยอมรับความไม่เท่าเทียม คนด้านท้ายรถต้องทำงานหนัก เพื่อให้คนด้านหน้าได้สุขสบาย แต่ทุกคนก็บอกกับตัวเองว่า อย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตอยู่ เหมือนกับปัจจุบัน ที่เราอาจจะบอกกับตัวเองว่า อย่างน้อยเราก็ยังมี เอ ไอ ที่คอยช่วยทำงานให้ ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากนัก ถ้าเราดูให้ดี โลกของเราตอนนี้ก็คล้ายๆกับรถไฟใน Snowpiercer นะครับ เรามีระบบที่ทำให้คนบางกลุ่มอยู่ด้านหน้า ได้ใช้ เอ ไอ อย่างสะดวกสบาย ในขณะที่คนอีกกลุ่ม ต้องอยู่ด้านหลัง ทำงานหนักเพื่อให้ระบบนี้ยังคงดำเนินอยู่ต่อไป เหมือนกับในหนัง คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังแห่งความสะดวกสบายนั้น มีใครบ้างที่ต้องทำงานหนัก และคนที่ทำงานให้ระบบเหล่านั้นเดินไปอย่างราบรื่น บ่อยครั้งก็มักจะตัดพ้อกับตนเองว่า ตนเองทำงานหนักเยี่ยงทาส แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่า การเป็นทาสในยุคนี้มันมีหน้าตาเป็นยังไง แบบแรกคือ ทาส ที่ถูกลดทอนเอเจนซี่หรือความสามารถในการเลือกลง เวลาที่เราเปิด TikTok แล้วเลื่อนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเราดูอะไรอยู่ เวลาที่เราค้นหาอะไรใน Google แล้วมันแนะนำให้เราคลิกไปไหนต่อไหน เหมือนกับที่เราไม่ได้เลือกเส้นทางเดินเอง แต่ถูกขับเคลื่อนไปตาม Algorithm คล้ายกับกลุ่มคนจน ที่อยู่หลังขบวนรถไฟ ไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิตของตน แบบที่สอง ทาส ที่สูญเสีย identity หรือความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าไป เวลาที่เราเห็น เอ ไอ เขียนได้ วาดได้ แก้ปัญหาได้ แล้วเราเริ่มคิดว่า เราจะทำอะไรได้บ้าง เวลาที่เราต้องแข่งขันกับ เอ ไอ ในการหางาน หรือพิสูจน์ว่าเรายังจำเป็นในสังคม มันเหมือนกับเราค่อยๆกลายเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆ ที่ถูกแทนที่ได้ ขาดอำนาจต่อรอง และถูกควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ ด้วยระบบที่ใหญ่มหึมา เหมือนในภาพยนตร์ Snowpiercer ที่แสดงให้เห็นว่าการกระทำมันยิ่งใหญ่ อย่างการต่อสู้กับระบบของคนชั้นล่าง แท้ที่จริงแล้ว ก็ถูกควบคุมจากคนที่เป็นเจ้าของระบบอีกที โดยเหตุนี้ ทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดของพวกเขาคือ การ get along ไปตามระบบ ไม่ใช่การลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงมัน แบบสุดท้ายคือ ทาสที่กลายเป็น invisible labor หรือแรงงานที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่เราใช้ เอ ไอ มีคนที่ต้องนั่งกรอกข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัว ต้องแยกแยะภาพความรุนแรง ต้องสอนมันให้รู้ว่า อะไรคือสิ่งถูก อะไรคือสิ่งผิด พวกเขาคือแรงงานที่ไม่มีใบหน้า ไม่มีเสียง และไม่มีใครสนใจ เหมือนกับคนด้านท้ายรถไฟใน Snowpiercer ที่ทำงานหนักเพื่อให้ทุกคนอยู่รอด แต่กลับไม่มีใครเห็น ท่ามกลางการถูกกดขี่ในประวัติศาสตร์ มักจะมีบุคคลหนึ่งที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ และหนึ่งในผู้ที่โดดเด่นที่สุดคือ สปาร์ตาคัส ย้อนไป เจ็ดสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล ในจักรวรรดิโรมัน สปาร์ตาคัส ทาสที่ถูกจับมาเป็นแกลดิเอเตอร์ และต้องต่อสู้จนตายเพื่อความบันเทิงของคนโรมัน เขาไม่ใช่แค่คนที่ต้องทำงานหนัก แต่เป็นคนที่ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อ entertain คนอื่น เหมือนกับเกมโชว์ที่โหดร้าย ที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของเขาเอง อุปสรรคที่สปาร์ตาคัสเผชิญคือ การถูกพรากทุกสิ่งที่ทำให้เขาเป็นมนุษย์ไป ไม่มีอิสรภาพในการเลือกที่จะอยู่ ไม่มีอิสรภาพในการเลือกที่จะตาย ไม่มีสิทธิ์มีครอบครัว ไม่มีสิทธิ์มีความฝัน ถูกลดทอนเป็นเพียงของใช้ในระบบบันเทิง แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากทาสคนอื่นๆ คือ เขาเลือกที่จะไม่ยอมจำนน เขาเลือกที่จะเป็นมนุษย์ มากกว่าเป็นทาส ในปีที่ เจ็ดสิบสาม ก่อนคริสตกาล สปาร์ตาคัส นำทาสประมาณ เจ็ดสิบ คน หลบหนีจากโรงเรียนแกลดิเอเตอร์ และเริ่มต้นการก่อกบฏที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โรมัน ไม่ใช่เพราะเขาต้องการอำนาจ หรือต้องการเป็นจักรพรรดิ แต่เพราะเขาต้องการสิ่งที่ทุกคนควรมี นั่นคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นี่คือแก่นสำคัญที่เราได้จากเรื่องของสปาร์ตาคัส เพราะไม่ว่าจะถูกกดขี่แค่ไหน ตราบใดที่เรายังเลือกมีความหมาย มีคุณค่า และมีอิสระในการเลือกวิถีทางของตัวเอง เรายังคงเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพียงทรัพยากรของใคร และนี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดสำหรับคนในยุคปัจจุบัน ในยุคที่ เอ ไอ ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แล้วอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า แต่สิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้คือ การเป็นคุณ การมีประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเอง การรู้สึกผิดชอบชั่วดี การเข้าใจความเป็นมนุษย์ และที่สำคัญที่สุด การเลือกที่จะมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ไม่มี เอ ไอ ตัวไหนแย่งไปจากเราได้ เพื่อเข้าใจระบบทาสในยุคนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น เรามาดูกันว่านักวิชาการเขาอธิบายเรื่องนี้กันยังไง ในทฤษฎีแรงงานและการแยกตัวจากผลผลิตของคาร์ล มาร์ก มาร์กอธิบายว่าเมื่อคนงานไม่สามารถเป็นเจ้าของสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้น เขาจะรู้สึกแปลกแยกจากงานของตน จากเพื่อนร่วมงาน และตัดขาดจากตัวตนที่แท้จริง ในยุคปัจจุบัน คนที่ทำงานกรองข้อมูลให้ เอ ไอ ในแอฟริกาใต้ ก็ต้องเผชิญปัญหาแบบเดียวกัน พวกเขาไม่รู้ว่าข้อมูลที่เขากรองให้ เอ ไอ จะถูกใช้ทำอะไร ไม่สามารถต่อรองค่าจ้างได้ ไม่ได้เครดิตในผลงาน และถูกแยกออกจากความหมายของงานที่ทำ ในแนวคิดเรื่อง Zombie Politics ของเฮนรี่เชลู เชลู เสนอว่าในโลกยุคใหม่ คนจำนวนมากกลายเป็นซอมบี้ทางการเมือง ยังหายใจอยู่ แต่ไร้เสียง ไร้สิทธิ์ และกลายเป็นเพียงทรัพยากรของระบบ ไม่แตกต่างอะไรจากแรงงานเบื้องหลัง เอ ไอ ที่มีอยู่จริง แต่ไม่มีเสียง พวกเขาเป็นเพียงอินพุตให้กับระบบ ไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์มีเสียงในสังคม และระบบทุนนิยม ในแนวคิดเรื่อง Digital Colonialism หรือการล่าอาณานิคมดิจิทัล ได้อุปมาอุปไมยเหมือนกับการล่าอาณานิคมในอดีต ที่มนุษย์ต้องการขูดรีดทรัพยากรธรรมชาติจากผู้ที่อ่อนแอกว่า แต่ในยุคนี้เป็นการขูดรีดข้อมูลและแรงงานจากประเทศที่กำลังพัฒนาแทน บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ เอาซอร์สงานที่เสี่ยงต่อสุขภาพจิต เช่นการกรองเนื้อหาที่มีความรุนแรงไปยังประเทศที่ค่าแรงถูก นี่คือการขยายตัวของอำนาจในรูปแบบใหม่ ภายใต้ร่มเงาของ เอ ไอ ปัจจุบันเริ่มมีการเปิดเผยความจริงเหล่านี้มากขึ้น มีรายงานเรื่องแรงงานในเคนยาที่ต้องดูภาพสะเทือนขวัญเป็นชั่วโมง เพื่อกรองเนื้อหาให้ เอ ไอ ของเราปลอดภัย มีคนที่ต้องบอกให้มันรู้ว่า อะไรคือมุกตลก อะไรคือความรุนแรง แต่เงินเดือนของพวกเขาต่ำมาก และไม่มีการดูแลสุขภาพจิตที่เหมาะสม พวกเขาคือคนที่ทำให้ เอ ไอ ของเราฉลาดขึ้น แต่ไม่มีใครจำชื่อพวกเขาได้ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้คุยกันมานะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ได้ในวันนี้ก็คือ ทาสไม่ใช่แค่เพียงภาพในอดีต แต่เป็นกระจกที่สะท้อนปัจจุบันและอนาคตของเรา สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จาก Spartacus หรือแม้แต่คนงานในเคนยา คือการยืนยันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคใดก็ตาม และนี่คือ ห้า สิ่งที่เราสามารถทำได้ เพื่อหลุดพ้นจากความเป็นทาสในยุค เอ ไอ หนึ่ง ตระหนักถึงอิสรภาพของทุกคน โปรดจงถามตัวเองว่า เราใช้ เอ ไอ เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น หรือเพื่อหลีกเลี่ยงการคิดเอง อย่าปล่อยให้ระบบเลือกให้เราทุกอย่าง เราควรเลือกที่จะเป็นคนใช้เทคโนโลยี ไม่ใช่คนที่ถูกเทคโนโลยีใช้ สอง มองเห็นความสามารถที่แตกต่าง เอ ไอ อาจเก่งในการคำนวณ แต่เราเก่งในการเข้าใจอารมณ์ ความรู้สึก และการเชื่อมโยงกับคนอื่น เราไม่ต้องแข่งขันกับ เอ ไอ แต่จงเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับมัน และพัฒนาในสิ่งที่เรามีให้ดีขึ้น สาม สร้างความสัมพันธ์กับผู้คน ในโลกที่ เอ ไอ สามารถพูดคุยกับมนุษย์ได้ การสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้คน การฟังเรื่องราวของคนอื่น การเข้าใจความเจ็บปวด และการแบ่งปันความทุกข์ความสุข กลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากขึ้นในปัจจุบัน สี่ ตั้งคำถามกับระบบที่ทำให้เรามองไม่เห็นคน พยายามทำความเข้าใจว่าแรงงานเบื้องหลัง เอ ไอ เป็นอย่างไร พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้าง การรู้จักคิดถึงคนที่เราไม่เคยเจอหน้า แต่ต้องมาทนทุกข์จากการใช้ชีวิตของเรา จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความเมตตาในหัวใจคุณ ในแบบที่คุณอาจคิดไม่ถึง ห้า ยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ว่า เอ ไอ จะยอดเยี่ยมแค่ไหน เราต้องไม่หลงไหลไปกับมัน จนลืมคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เราอาจต้องเลือกที่จะไม่เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ลดทอนความเป็นมนุษย์ และเลือกที่จะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่า พวกเขายังมีคุณค่า ต่อโลก สังคม และตัวของพวกเขาเอง หาก เอ ไอ กำลังจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของโลกไปตลอดกาล ความเข้าใจและความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ คือทักษะที่สำคัญที่สุดที่เราต้องมี เพื่อให้โลกนี้ยังคงเป็นที่ที่ทุกคนมีศักดิ์ศรีและไม่ต้องกลายเป็นทาสอีกครั้ง การตั้งคำถามกับความสะดวกสบายที่เรากำลังบริโภคกันอยู่ และผลกระทบของมันที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นสิ่งที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้า ด้วยความระวังว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทาสยุคใหม่อาจไม่ใช่เรื่องของการถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวน แต่คือการที่เราไม่เห็น ไม่คิด และไม่ตระหนักถึงสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน เอ ไอ ไม่ได้ผิด แต่เราต้องไม่ยอมปล่อยให้ เอ ไอ กลืนความเป็นมนุษย์ไปจากเรา และโปรดจงจำไว้ว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน อย่าลืมเลือกที่จะเป็นมนุษย์ แทนที่จะเป็นฟันเฟืองที่ถูกโปรแกรมมานะครับ หากคุณชอบเรื่องราวทำนองนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือแบ่งปันความรู้สึกนี้ ให้เพื่อนของคุณฟังบ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า กับ The Brain Tender บาร์แห่งปัญญา ที่จะรินเรื่องราวดีๆให้คุณได้จิบอีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ